ก็นี่ไงเวลาจิตหลุดพ้นเนี่ย จิตไม่ใช่ของเรา จิตไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจิตเป็นสังขตะ เราฝึกเพื่อให้มันหลุดจากการตั้งอาศัยในอารมณ์ที่มันมาตั้งอาศัยในสี่ธาตุเนี่ย เราละนันทิเราขว้างทิ้งเราทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองทำให้มันหลุด หลุดแล้ว จิตใช่ชีวิตไหมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรคน มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไร แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มารู้ มาหลงตัวนี้ว่าเป็นตัวตนตรงเนี้ยที่รู้ถึงความหลุดพ้นของตัวนี้เพราะเขาเป็นคนเดินมรรคจริงๆเขาเป็นคนเดินมรรคทั้งหมดเพราะเขาคือผู้เดินมรรคคือผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏและเป็นผู้เดินมรรค สัตว์ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ วิญญาณไม่ได้แล่นไปท่องเที่ยวไปวิญญาณไม่รู้เรื่องเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป สัตว์คือผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ทั้งห้านี้ มันเป็นตัวมีความอยากความเพลินความพอใจในขันธ์ทั้งห้านี้ สิ่งสิ่งหนึ่ง ขณะที่มีความเพลินอยากพอใจในนี้คือความยึดติดสัตว์ก็แปลว่ายึดติดการยึดติดสิ่งที่ยึดติดการยึดติดตรงนี้ บัญญัติสัตว์เรียกสิ่งสิ่งหนึ่งจึงถูกสิ่งสิ่งหนึ่งจึงถูกบัญญัติเรียกว่าสัตตะสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังอย่างนี้ เพราะนั้นสัตว์เข้ามาหลงยึดตรงนี้คนรู้เรื่องจริงๆคือคนนี้ คือสิ่งสิ่งหนึ่งคือสัตว์วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง วิญญาณเป็นสิ่งเดียวที่สัตว์เข้ามาหลงยึดโดยไม่ปล่อยเลยสักครั้งเดียว แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารยังปล่อยบ้างคลายบ้างจับบ้าง แต่อันนี้ถ้าดับปุ๊บจะจับ จิตหรือวิญญาณดวงใหม่ตลอด วิญญาณเป็นกริยาที่รู้แจ้ง แต่เป็นกริยาที่รู้แจ้งของใครของจิต ดังนั้นจิตสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก็เลยเรียกอันเดียวกันมาอันเดียวกันแต่ในตัวอันเดียวกัน เมื่อมันมีผัสสะกระทบปุ๊บมันมีกริยาที่รู้แจ้ง ตัวธรรมารมณ์เนี่ยธรรมังนะ นามธรรมสามตัวนี้ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสัญญาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสังขารผัสสะกระทบปุ๊บมีเวทนาเกิดขึ้นมีสัญญาเกิดขึ้นมีสังขารเกิดขึ้นการบัญญัติสามตัวนี้บัญญัติมาจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมกรรมคือวิญญาณฐิติสี่อย่างเปรียบเหมือนผืนนาผัสสะกระทบปุ๊บกรรมเกิดก็คือธาตุนี้เกิดขึ้น รูปเกิดผัสสะกระทบปุ๊บเวทนาเกิดผัสสะกระทบปุ๊บสัญญาเกิดสังขารเกิดหรือกรรมเกิด พระเจ้าจึงบอกนิทานสัมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะผัสสะจึงเป็นเหตุเกิดของกรรมผัสสะของใครของวิญญาณ ของจิตที่กระทบกับนามรูปขันธ์ใดขันธ์หนึ่งกระทบปุ๊บมีผัสสะหรือสัมผัสการรับรู้ตัวการรับรู้เนี่ยเรียกวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้ง ดังนั้นกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยมันจะไม่รู้แจ้งในสิ่งใดนอกจากสี่ธาตุ มันจะมีกริยาที่รู้แจ้งได้ในรูปในเวทนาในสัญญาสังขารกริยาที่รู้แจ้งจึงไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ จึงไม่มีกริยาที่รู้แจ้งได้ในนิพพานไม่มี จะมีสี่อันนี้เพราะสี่อันนี้เป็นทั้งหมดทั้งระบบนี้เป็นสังคตธรรม ธรรมที่เกิดได้ดับได้พระเจ้าจึงบอก วิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนกิริยาที่รู้แจ้งเนี่ยเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเพราะมีการเข้าไปตั้งอาศัยของจิตที่พงเปรียบเหมือนแสงบ้าง เปรียบเหมือนเมล็ดพืชบ้างอย่างนี้ แสงส่องไปที่ฉากหรือเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา จิตรับรู้ปึ้ง ภพเกิดขึ้น รับรู้ต่อไปเมล็ดพืชงอกขึ้น เห็นไหมกรรมก็เหมือนกันอันเดียวกันกรรมภพวิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าฐานที่ตั้งวิญญาณฐานที่ตั้งวิญญาณ ก็สี่ธาตุ สี่ธาตุก็เป็นกรรมก็เป็นภพเป็นที่ตั้งของจิตที่ตั้งก็คือภพที่ตั้งเพื่อทำให้ชาติการงอกเมล็ดพืชงอกขึ้นมา ชาติก็คือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินอย่างนี้จะเห็นถึงความที่พระเจ้าเชื่อมโยงกันแล้วก็สอดรับกันอย่าง นี่กรรมเป็นอย่างนี้
แสดงว่าจิตหลุดพ้นนี่ยังไม่จบใช่ไหมฮะ ยังไม่ข้อ9นะจิตหลุดพ้นแต่ว่ามาต่อย่อมรู้ชัดว่าหมายความว่าไงคำว่าย่อมรู้ชัดเนี่ย
ถ้าเราพูดว่า ใช่ เขาจะรู้ชัดคนที่รู้ชัดคือตัวนี้ ตัวสิ่งสิ่งหนึ่ง รู้ชัดว่าจิตไม่ไปตั้งอาศัยในนี้แล้ว จิตที่มีฐานะของความเป็นเรา แต่หลุดพ้นแล้วจิตก็ยังตั้งอาศัยอยู่ในนี้ตามปกติเหมือนธรรมชาตินี้ก็ทำงานกันตามเหตุปัจจัยของมัน ในปฏิจจสุบาทที่ไม่มีอวิชชา ไม่มีอวิชชายันกันแค่วิญญาณกับนามรูปวิญญาณกับนามรูปยังทำงานกันอยู่เรื่อยๆแต่อวิชชาคือความรู้ผิดความหลงผิดหมดไปแล้ว เมื่อหมดไปแล้วปฏิจจะก็เป็นปฏิจจะเกลี้ยงๆเฉยๆไม่มีความยึดถือว่าผัสสะเป็นเรา วิญญาณเป็นเราขันธ์ห้าเป็นเราอย่างนี้
คือโยมมาดูพระสูตรอื่นที่ว่าย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วนะฮะ
ใช่
กิจอื่นที่ต้องทำ ไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะก็คงพระสูตรนี้เหมือนกันข้อ10นี่เหมือนกันไหม
ใช่ คนนี้เป็นคนรู้ วิมุตติญาณทัศนะญาณที่รู้ในการหลุดพ้นหลุดพ้นแล้ว และมีญาณรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อย่างนี้
แล้วอีกพระสูตรหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง เมื่อหลุดพ้นแล้วเนี่ยนะย่อมปรินิพพานเฉพาะตนเนี่ยหมายความว่าไงตรงนี้
ก็คือพอรู้ว่าหลุดพ้นแล้วก็คือดับเย็นไง ปรินิพพานคือการดับเย็น ความลุกโพลงเพราะการมีขันธ์ห้าหมดไปแล้วที่บอกทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลงใช่ไหมนั้นก็ต้องรู้ว่าการเข้าไปยึดเนี่ยคือความลุกโพลง และการหมดอุปทานนะในขันธ์ทั้งห้าคือความดับเย็น ดับอุปทานในขันธ์ห้าความยึดในขันธ์ห้า
เพราะมีหลายพระสูตรก็เห็นว่ามันสอดคล้องกันหมดนะฮะเพราะว่า
ใช่
ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนแล้วก็ย่อมรู้ชัดว่าใช่ไหมมันจะตามมาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมทำนองเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช่
แบบของการอยู่พระเจ้าอริยเจ้านี่ก็เหมือนกันข้อ9ข้อ10ก็คงเหมือนกันนะ
ใช่
พอหลุดพ้นแล้วยังไม่จบแค่นั้นต้องต่ออีก
ใช่ ใช่มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว
ต้องมีอย่างแรงรู้อีก
ใช่
แล้วพออย่างรู้แล้วพระอริยเจ้าก็ยังต้องทำเหมือนเดิมอีกนะก็ยังรู้ลมหายใจอะไรไปอีกยังหยุดไม่ได้ไม่มีหยุดนะ
ไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้
ก็ยังต้องปฏิบัติรู้ลมหายใจละความเพลินไปเรื่อยๆใช่ไหมก็จิตหลุดพ้นใหม่
เพราะเป็นวิหารธรรม
วงกลับมาใหม่เวียนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
คือรู้แล้วว่าไม่ใช่เราแต่พระเจ้าก็แนะนำให้พระอรหันต์ เจริญสติปัฏฐานสี่ต่อ เหตุผลคือเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ไม่ได้เพื่อการหลุดพ้นละเพราะหลุดพ้นแล้วเข้าใจแล้ว แต่ภายใต้ความเข้าใจ จะเอาจิตอยู่กับอะไร ถ้าไม่เอาจิตในเมื่อกายยังไม่ตาย กายที่ยังไม่ตายถ้าจิตไม่มาตั้งอยู่กับกายกายจะแตกทำลาย กายจะพัง เพื่อความอยู่เป็นสุข ในปัจจุบันก็คือเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มาก กายคตาสติเจริญไปอานาปานสติสติปัฏฐานสี่ทำต่อไป รักษาตรงนี้ไว้จนกว่ามันจะแตกทำลายไปเองของมัน
อย่างพระสูตรละนันทิเนี่ยบรรทัดสุดท้ายบอกว่า เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะจิตหลุดพ้นแล้วโดยดี
ใช่
ยังไม่หยุดแค่นี้มันต้องทำต่อไปอีกถูกไหม
นะฮะ
ต้องทำต่อไปในข้อที่10มีบรรยาย
ใช่ ก็คือยืนยันว่าจิตหลุดพ้นซึ่งถ้าจิตหลุดพ้นในตอนนี้ ขั้นตอนนี้มันจะตามมาเอง การมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว มันจะตามมาเพราะนี่มันเป็นมรรควิธี
ย่อมรู้ชัดว่านี่เป็นวิมุตติญาณทัศนะไหมหรือไม่ใช่
ใช่วิมุตติญาณทัศนะญาณคือความรู้ว่าในการหลุดพ้นไง
วิมุตติญาณทัศนะเกิดตรงตอนย่อมรู้ชัดว่านี่นะ
อ่าฮะใช่
แต่ตอนที่ปรินิพพานเฉพาะตนนั้นยังไม่ใช่
ใช่สิอันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน
ยังใช่เหมือนกันอันเดียวกัน
เพราะว่าการที่รู้ชัดตรงเนี้ยมันจะปรินิพพานเฉพาะตนก็คือบันดับเย็น ความเข้าไปยึดไม่มีความลุกโผล่ไม่มี
ก็เหมือนมันเป็นการย้ำว่าตัวเองรู้แล้วใช่ไหมเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เหมือนพูดอีกศัพท์หนึ่งอะว่าชาติสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วหรือปรินิพพานเฉพาะตนคือดับเย็น